คดีนี้ไปดูตำรวจกับภารกิจในบ้าน ที่ยาวไปถึงภารกิจนอกบ้าน
สวัสดีครับผมสิบตำรวจเอกจำเนียนพื้นดนเคงเจ้าหน้าที่ตำรวจชุมชนสัมพันธ์สถานีตำรวจนครบาลสามเสนเข้าเวรเที่ยงคืนก็ต้องนอนพักมีเหตุการณ์พนัน
คุณตำรวจออกเวรกำลังจูจีกับภรรยาเพลินอยู่
ใครโทรมาเนี่ย ฮัลโหล ฮะเรียกกำลังเหรอ การพนันโอ้โหเดี๋ยวนี้เลยเหรอวะ โอ้โหเฮ้ย เดี๋ยวไป
เอาเฮ้ยงานเข้าว่ะงานด่วนด้วย
แล้วว่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกางเกงในเมียเฮ้ยเฮ้ยเกงในเมีย
เฮ้ยพี่
อะไรอย่ามาเรียกตอนนี้พี่รีบมากเลยโอ้ยอะไรเราโอ้ยเรื่องนั้นเอาไว้ก่อนรีบรีบรีบเดี๋ยวพี่ไปทำงานก่อน
เฮ้ยเรื่องที่เขาจะเตือนนะไม่ใช่เรื่องนั้นแกใส่กางเกงในผิดไปสีแหลมเลยจีสติงก้นขาวจั๊วไปนอนโอ้แต่ไม่เป็นไรมั้งอยู่ในเครื่องแบบเนี่ย
ไม่พี่
ไปละว้าย
จะเอายังไงดีวะเราไปทางบกทีไรมันก็หนีได้ทุกที
ทางบกหนีได้เหรอพี่งั้นก็ไปจับทางน้ำ
เฮ้ยจะไปทางน้ำยังไง
เอ้าก็ไปจับทางน้ำไงพี่นี่มันคงไม่คิดหรอกนะว่าเราอะจะโผล่ขึ้นมาจากน้ำพี่อะไปจับทางบกส่วนผมเนี่ยจะไปจับทางน้ำเอง
เฮ้ยแล้วเองจะไปยังไงอุปกรณ์มันเยอะแยะขนาดนี้
พี่นี่พี่แค่กุญแจมืออันเดียวแล้วก็กางเกงในตัวเดียวก็เอาอยู่แล้วพี่เดี๋ยวผมไปเอง
เฮ้ยเอาไม่อยู่อยู่ไม่ได้กางเกงในแกเนี่ยอยู่ไม่ได้เลยไปอาสาแบบนั้นน่ะอย่านะ นั่นถึงอึ้งตาแทบถลนกันเลยไหมเล่า
ตกใจอะไรกันฮะตกใจอะไรกัน <laughs> งงสิท่าไม่คิดสิว่าตำรวจอะจะมาสภาพนี้
ใครจะไปคิดพี่เองก็คงไม่ได้คิดหรอกเพราะพี่ไม่รู้
ตำรวจนะมีแค่กุญแจมืออันเดียวกัน มาไงวะเนี่ย
โอ้โหเข้าวินด้วยจะเช็คทำไมเรามาตั้งกับเมียแกแล้วคราวซวยของนักพนันวงนี้จริงๆไหนจะโดนตำรวจจับไหนจะต้องเห็นภาพไม่น่าเห็นโอ้โหหลอนว่ะ
มีแผนใหม่ที่จะ ขึ้นทางน้ำเกงในตัวเดียวแล้วก็กุญแจมือพอปรากฏว่าใส่กางเกงในผู้หญิงขึ้นมา เป็นกางเกงในของภรรยาตัวแกยังไม่รู้ตอนนั้นยังไม่รู้ก้มมองดูทีก็ ตกใจฮะอายบิดไปเลย
ดูให้ดีก็เซ็กซี่เหมือนกันนะ
ขอขอบคุณ10ตำรวจเอกจำเนียนพื้นดอนเข่งเจ้าหน้าที่ตำรวจชุมชนสัมพันธ์สน.สามเสนเจ้าของเรื่องใส่กางเกงในเมียจับการพนัน